สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับ สวนลุงวีสวนคุณวีครับผม พอดีมีโอกาสว่างๆก็เลยมาตัดหญ้าอยู่ในสวนครับ <coughs> สวนปลูกสมปิครับ ปลูกเทิงไม้ใส่ซอย ปลูกเทิงไม้กินผลไม้กินยอดไม้กินใบนะครับ สารพัดเลยก็ปลูกหลายปีแล้วละครับ แต่ว่ามันเป็นดินถมใหม่ดินบ่งามก็พยายามตัดหญ้าเอาครับหญ้าโป่งขึ้นมาก็ตัดหญ้าตัดหญ้าให้มันเป็นปุ๋ยเดี๋ยวนี้ดินก็เริ่มดีขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนเป็นดินเป็นสั้นดินดานเอามาถมนะครับต้นไม้ก็เลยแคะแกน บางอย่างก็งาม บางอย่างก็บ่งามครับ แล้วแต่กาลเวลานะครับ ตัดไปตัดมาก็เลยตัดหญ้ารอบๆสระครับนี่เบิ่งครับอ่ารอบๆคูสระสระหน่วยนี้ก็พื้นที่ประมาณงานกว่าๆครับ มันมีหญ้าอยู่รอบๆเนาะครับเนาะตัดหญ้ารอบๆไป รอบๆเหลือทั้งคุณบ้านนี่ตัดสระนี่ก็ส่วนมากปลาที่ปล่อยจะเป็นปลากินพืชครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมนะครับปลาบึก แล้วก็ปลาแรดปลาขาวสอยครับ <coughs> พอตัดหญ้าลงแล้วปลาก็มามากินน้ำครับ มากินหญ้ามาตอดกินหญ้าน้ำเฮานะครับสิพาพี่น้องเบิ่งครับเพิ่นครับเพิ่นครับปลาเพิ่นมาสวบกินหญ้าน้ำเฮากะปลาชนิดนี้ก็เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงปล่อยลืมเลยก็ได้ ขออย่างเดียวขอให้มีมีหญ้ามีพืชนะครับ ให้เขา ส่วนนี้ผมก็ให้หัวอาหารให้บ้างบ่ให้บ้างนะครับ ให้บ้างบ่ให้บ้างก็โตได้ตามธรรมชาติครับผม ถึงเวลาก็คงสิออกแม่แพร่ลูกไปนะครับ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งครับเบิ่ง <laughs> มาลงน้ำปลาก็บ่ย่านครับปลาก็บ่ย่านครับ เบิ่งเบิ่งปลาครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นปลาทับทิมครับเป็นส่วนหลายปลานิ่นปลานิ่นกับปลาตะเพียนก็หลายครับมีหลายไซส์หลายขนาดแล้วแต่ผู้มักกินหน่อยกินหลายคือคนเฮานี่แหละครับ เกิดมาพร้อมกันแต่ว่าก็ร่างกายบ่ซ้ำกันแล้วแต่การกินเนาะครับเนาะพุ่นครับได้ยินเสียงเข้ามาได้ยินเสียงเข้ามาก็พากันมามาถ่าครับมาถ่ามาถ่ากิน มาให้เบิ่งเป็นแนวทางครับผม สำหรับคนที่ เลี้ยงปลาครับแล้วก็บ่อยาก เลี้ยงปลาเพื่อเพื่อบริโภคเองในครัวเรือนครับบ่ได้ไปเลี้ยงเพื่อขายเพราะว่าคันเลี้ยงเพื่อขายเฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องใส่ หัวอาหารเนาะเลี้ยงให้มันใหญ่ให้มันทันเวลา อันนี้ก็ขายได้แต่ว่าหันหันหัน หันเร่งบ่ได้ครับ เร่งบ่ได้ มันใหญ่เฮาก็จับโตใหญ่ขายตัวน้อยเฮาก็บ่ทันได้ขายจังซี่ครับ เอาว่าเลี้ยงแบบระบบธรรมชาติกันแล้วกันเนาะ ครับผมมาให้เบิ่งเป็นแนวทางว่าปลานี่บ่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อหัวอาหาร นะครับที่เพิ่นขายโอ้เดี๋ยวนี้แพงครับ หัวอาหารกระสอบละ คันเป็นปลาดุกกะสอบละห้าร้อยกว่า อันเป็นปลากินพืชกะ สอบละสี่ร้อยกว่าครับ สอบหนึ่งคันเมื่อวานอยู่นี่กะ บ่พออาทิตย์ดอกครับ บ่พออาทิตย์ นะครับกะปลาก็บ่ได้กินเสมอกัน นะครับ เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ในใน ยุคที่ต้องการพึ่งพาตัวเองพึ่งพาจาก สิ่งที่มีอยู่ อยู่รอบตัวนะครับ เอาปลาก็มาฟังบัดนี้ฮอดบ่กินเงี้ย <laughs> เว้าหลายจนปลาฟังมันปลาหลับแล้วบ่ครับ <laughs> มันบ่กินเงี้ย ครับ ก็ มันปล่อย คือน้ำตัวนี้บ่แม่นน้ำแห้งครับแล้วก็ แล้วก็ผมผมบ่ได้ บ่ได้สูบน้ำออกนะครับ คือเฮ็ดให้น้ำมันมีอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าผมผมใส่น้ำโซลาร์เซลล์จากพูนครับเห็นบ่ครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่ นะครับ เปิดน้ำมันล้นจาก ถังเก็บน้ำของผมมันก็ล้นลงมานี่ก็คือน้ำมันสิมีอยู่ระดับนี้แหละครับตลอดปีนะครับ ก็มีหญ้ามียูจังซี่ละปลามันก็ขึ้นมาส่วนมาวางไข่ มาออกแม่แพร่ลูกกินนี่นะครับตัวใดมันออกไปก็ปล่อยมันออกไปแต่น้ำมันบ่ล้นสระดอกครับเพราะว่าผมเฮ็ด ผมเฮ็ดอ่า ตรงคลองให้น้ำมันให้น้ำมันลดลั่นลงไปไปจุ่มหันนะครับ คือบ่ให้น้ำมันล้นสระ นะครับ ต้นไม้ริมขอบสระนี่ก็ ใหญ่ตามกาลเวลาใหญ่บ้างน้อยบ้างครับ มีอย่างแน่เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่ง ผักหวานครับ ผักหวานที่หลีอยู่คนอยู่ทั้งในครับ หลีอยู่ทั้งในครับนี่ก็ผักหวานครับผักหวานหลีอยู่ทั้งใน นี่ก็ผักหวานครับ ผักหวานครับผม น้ำหลอบก็มีกล้วยครับกล้วยชะอม ปลูกไว้จังซั่นละครับให้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็ บ่ซีเรียสครับแต่มันก็คือสิได้กินอยู่ดอกนี้นั่นชะอมก็มียอดก็บ่เคยมาเก็บจักเทื่อ ครับมีกล้วยนะครับ นี่ก็ผักหวาน มีแต่เครือบ่ได้มาสางให้จักเทื่อ มื้อนี้มาตัดหญ้าก็สิได้สางอยู่ครับ บักพร้าว พร้าวก็เริ่ม แต่เบิ่งขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะครับ คือให้ ให้กินน้ำเองตามธรรมชาติไปเลยนะครับ บ่มีการให้น้ำ <coughs> นี่แหละครับ ปลามันก็สิมากินนำเราจั่งซี้แหละ นะครับเอามาเบิ่งผักหวานต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ ทรงคือกว่าหมู่ครับอ่า ผักหวานครับ นี่เกิดแล้ว ผักหวานนี่อายุน่าสิอยู่ประมาณ อายุ น่าสิเข้าสามปีแล้วล่ะครับ เข้าสามปีแล้ว ครับ ปลูกจากเมล็ดครับทั้งใต้ก็ต้นประมาณส่ำโปรตีนครับ อันนี้เป็นผักหวานที่ปลูกจากเมล็ด นะครับ ปลูกจากเมล็ด พองอกแล้วก็เอามา งอกแล้วก็เอามาไว้ในนี้ครับ พาเลาะเบิ่งพาพี่น้องเลาะเบิ่งครับ ตะไคร้บ่ใครได้มาเก็บมันจะทั้งผุ่นกันหลายแล้วก็เลยตัดออกครับ มะพร้าว รอบสระทั้งนี้เป็นไผ่ครับ เป็นไผ่ ก็ปลูกยูคาไว้นำครับ ยูคาเนี่ยเอาไว้ถ้าใส่งานเจ้าของ เหลือก็ขายครับผม เป็นไผ่สร้างมน สร้างมนปีนี้ได้จักลำ หนึ่งลำ สองลำ ได้สองลำครับ ดินก็บ่ดีปานใดแล้วครับลำบ่ใหญ่ อันนี้เป็นไผ่กิมซุ่งครับ ไผ่กิมซุ่ง นะครับยูคาที่ว่าเอาไว้ใช้งาน ต้นขนาดซ้ำขาก็ตัดตัดแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ก็จงไว้สามแหนงครับผม ได้ใช้งานบ่ได้ซื้อเขา ปลูกสองปีเท่านั้นแหละครับยูคาบ่ได้โดน อันนี้ก็สร้างมนอีกก่อนนึงครับ นี่กิมซุ่ง ย้อนว่าดินมันบ่ดีนั่นแหละครับดินมันบ่ดีก็เลย เฮ็ดให้ อ่าต้นไม้ที่ปลูก บ่งาม นะครับ <coughs> พามาเบิ่งหม้องนี้ครับหม้องนี้เป็นหม้องน้ำที่ผมว่า ผมสิลดระดับน้ำให้มันอยู่ส่ำนี้อยู่ตลอดครับบ่ให้เพิ่มจากนี้ เดี๋ยวฝนตกแห้งมาน้ำล้น มันก็สิบ่ล้นครับมันก็สิมานี่ล่ะมันก็สิออกจากนี้ ออกจากนี้ถ้าปลาตัวใดสิออกมันก็สิลงมานี่ นะครับ ปลาตัวใดสิออกก็ลงมานี่ เราก็จังมาเบิ่งเอานะครับ เราจังลงมาเบิ่งเอานะครับ นี่นี่บ่ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้ว บ่มีครับ บ่ค่อยมาหรอกครับ เพราะว่าปลา ส่วนมากมันก็อยู่อยู่ดีกันอยู่นะครับ คนย่างไปไสก็ไปนำครับปลานี่ก็เลย <laughs> เคยได้กินน้ำครับได้ยินเสียงคน ครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่คิดที่อยากเลี้ยงปลานะครับ อยากเลี้ยงปลา แล้วก็อยากเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบลดต้นทุนบ่ บ่ บ่พึ่ง อาหาร เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ แฟนที่ติดตาม รับชมช่อง สวนคุณวีมาครับทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ นะครับ สุดท้ายก็ฝาก กด ติดตามกด ไลค์กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันครับ สะดวกกับกดแชร์นะครับให้ผู้อื่นได้ ได้เห็น เรื่องเล่าวของ การเฮ็ด ให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับการใช้ชีวิต ในบ้านนอกของเฮาว่า สมัยนี้อยู่จั่งใดจั่งสิอยู่ได้จั่งสิอยู่รอดนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ